ผู้ชายที่ทั้งโลกคิดว่าไม่มีวันมีลูกได้ กลับเป็นคนเดียวที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้นักเรียนสาวท้องแฝดสามได้อย่างไม่น่าเชื่อ คืนที่เธอเกือบตายเขาอยู่ที่นั่น เสียงหัวใจสามดวงเต้นประสานกันทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน ความจริงที่ทุกคนพยายามปิดบังกำลังจะถูกเปิดเผย และมันจะเปลี่ยนชีวิตของทั้งสองตลอดไป นี่คือเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิด และคุณกำลังจะได้เห็นทุกวินาทีของปาฏิหาริย์นั้น ห้องทำงานชั้นบนสุดของตึกสูงเงียบสงัด แสงแดดสะท้อนผ่านกระจกทำให้บรรยากาศดูอึมครึม อาคินซีหนุ่มผู้ประสบความสำเร็จนั่งนิ่งอยู่หลังโต๊ะทำงานหรู หัวใจของเขาเต้นหนักแม้ใบหน้าจะไม่แสดงอารมณ์ใดๆ เขาเพิ่งได้รับผลตรวจแพทย์ที่ยืนยันว่าเขาไม่สามารถมีลูกได้ คำวินิจฉัยยังคงดังก้องในหัวจนมือของเขาเย็นเฉียบ กลิ่นน้ำหอมอ่อนจากเอกสารบนโต๊ะทำให้เขายิ่งรู้สึกเวียนหัวและไม่มั่นคง ทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะบีบคั้นจนหายใจลำบาก ในเย็นวันเดียวกันนั้น เขาได้พบเด็กสาวคนหนึ่งที่โรงพยาบาล มินตรานักเรียนวัยสิบแปดปียืนกอดแฟ้มผลตรวจด้วยท่าทางสั่นเทา เสียงฝีเท้าของเธอบนพื้นกระเบื้องขาวดังสะท้อนเข้ามาในห้องรอ อาคินรู้สึกถึงความตึงเครียดแปลกประหลาดในอากาศทันทีที่ทั้งสองสบตา เมื่อมินตรายื่นผลอัลตราซาวด์ให้เขาดู จังหวะหัวใจของอาคินหยุดไปชั่วขณะ ในภาพนั้นคือทารกสามคนที่กำลังเติบโตพร้อมกัน รอยสั่นของเสียงเครื่องอัลตราซาวด์ยังคงก้องในหูของเขาอย่างชัดเจน กลิ่นยาฆ่าเชื้อที่แรงเกินไปทำให้เขารู้สึกมึนงงและขนลุกไปทั้งร่าง มินตราพูดด้วยเสียงสั่นว่า คุณอาคิน พวกเขาบอกว่าพ่อของเด็กคือคุณ อาคินตัวชา ลมหายใจขาดห้วง ห้องทั้งห้องเหมือนเงียบลงจนได้ยินเพียงเสียงเต้นของหัวใจตนเอง เขาไม่สามารถมีลูกได้ตามคำของแพทย์ แต่เด็กสามคนในท้องของเธอกลับมี ดี เอ็น เอ ที่ตรงกับเขาทุกอย่าง ความจริงนี้ทำให้เขารู้สึกทั้งสับสนกลัวและไม่เชื่อสายตาตนเอง เขาเอื้อมมือไปแตะแขนของมินตรา สัมผัสได้ถึงความอุ่นและแรงสั่นเล็กน้อยของเธอ ความรู้สึกบางอย่างจุดประกายขึ้นในใจอย่างรวดเร็วและรุนแรง ขณะเดียวกันเสียงของหมอเรียกชื่อเขาดังขึ้นจากอีกด้านของโถงทางเดิน เสียงนั้นเย็นและจริงจังจนทำให้บรรยากาศหนักอึ้งกว่าเดิม อาคินรู้ว่าหมอกำลังถือเอกสารบางอย่างที่เขายังไม่เคยเห็น สายตาของมินตราเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และภายในอกของเขาความสั่นไหวที่ไม่อาจอธิบายได้เริ่มทวีความรุนแรง อาคินหันไปช้าๆ หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา ในมือของหมอคือเอกสารปริศนาที่อาจเปลี่ยนชะตากรรมของทุกคน และก่อนที่หมอจะเอ่ยคำแรกออกมา เรื่องราวทั้งหมดก็เหมือนหยุดลงตรงนั้น ทิ้งไว้เพียงความเงียบความตึงเครียด และความจริงที่ไม่มีใครพร้อมจะรับฟัง แต่ความจริงนั้น กำลังจะเปิดเผยในวินาทีถัดไปเสียงเครื่องปรับอากาศในโถงโรงพยาบาลดังหึ่งเบาๆแต่สำหรับอาคินมันเหมือนเสียงที่กรีดประสาทจนรู้สึกเสียวว่าตลอดแนวกระดูกสันหลัง ลมหายใจของเขาหนักขึ้นและฝ่ามือเริ่มชื้นด้วยเหงื่อ หมอขยับแว่นเล็กน้อยก่อนส่งเอกสารปริศนาให้เขา กระดาษหนาเพียงไม่กี่แผ่นกลับหนักราวกับก้อนหินหลายกิโล เมื่อปลายนิ้วของอาคินสัมผัสกระดาษ เขารู้สึกถึงความเย็นเยียบแปลกประหลาดที่ไหลเข้าสู่ปลายแขน เหมือนความจริงที่กำลังเปิดออกจะกลืนเขาทั้งตัว มินตรายืนอยู่ข้างหลังอย่างกลัวๆเสียงหายใจของเธอเบาแต่สั่น กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแรงจนทำให้เธอรู้สึกคลื่นไส้อีกครั้ง เธอกุมท้องที่เริ่มหนักมากขึ้นทุกวัน หัวใจของเธอเต้นรวดเร็วราวกับร้องขอความช่วยเหลือ อาคินเปิดหน้าแรกของเอกสาร เป็นผลตรวจ ดี เอ็น เอ ฉบับสมบูรณ์ ตัวอักษรพิมพ์คมชัดจนแทบบาดสายตา ทุกตัวเลขทุกเปอร์เซ็นต์ ล้วนชี้มาที่คำตอบเดียว เขาคือพ่อทางสายเลือดของทารกทั้งสามจริง อาคินรู้สึกมัวในท้อง เหมือนร่างกายทั้งหมดของเขากำลังปฏิเสธสิ่งที่เห็น คำวินิจฉัยเดิมที่บอกว่าเขาไม่สามารถมีลูกได้ ยิ่งตอกย้ำความไม่เข้าใจจนเขาแทบยืนไม่ไหว หมอพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น มีบางอย่างที่คุณต้องรู้ เรื่องเกี่ยวกับการรักษาที่คุณเคยได้รับเมื่อสามปีก่อน คำพูดนั้นทำให้อาคินตัวแข็ง เขาไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับการรักษาครั้งนั้น แม้แต่กับครอบครัวสนิทที่สุด ความลับที่เขาฝังเอาไว้ลึกที่สุด กำลังถูกดึงออกมาทีละชั้น มินตราเงยหน้าขึ้นมองเขา ดวงตาของเธอสั่นระริก เต็มไปด้วยคำถามและความหวาดกลัวที่เธอไม่กล้าเอ่ยออกมา อาคินรับรู้ถึงแรงสั่นของมือเธอที่กำเสื้อของตนไว้แน่น แรงบีบเล็กๆนั้นทำให้หัวใจเขาอ่อนลงแทบละลาย หมอสูดหายใจเข้า แล้วพูดอย่างช้าๆชัดๆการรักษาครั้งนั้นอาจทำให้เกิดสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อาคินขมวดคิ้วแน่น เสียงหัวใจของเขาดังชัดเจนในหู ความเงียบที่ตามมาหนักจนเหมือนอากาศรอบตัวลดลงครึ่งหนึ่ง ฝ่าเท้าของเขาชาเหมือนกำลังยืนอยู่บนพื้นน้ำแข็ง หมอมองเขาอย่างลึกซึ้ง ก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปเล็กน้อย เหมือนกำลังเปิดประตูไปสู่ความจริงที่ใหญ่เกินกว่าทุกคนคาดคิด อาคินคุณอาจไม่ได้เป็นเพียงพ่อของแฝดสามเท่านั้น แต่คุณอาจเป็นกุญแจสำคัญของเหตุการณ์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ คำพูดนั้น ทำให้ทั้งอาคินและมินตรา นิ่งงันไร้คำพูด ขณะความล้มกลืนและความลับใหม่กำลังเปิดออก ช้าๆแต่แน่นอน และประตูแห่งความจริง เพิ่งเริ่มเปิดออกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น โถงโรงพยาบาลยังคงเงียบแต่ความเงียบนั้นกลับกดทับหัวใจรุนแรงขึ้นทุกวินาที อาคินรู้สึกว่าหัวใจของตนเต้นช้าลงอย่างผิดปกติ เหมือนร่างกายกำลังเตรียมรับบางสิ่งที่หนักหนาเกินจะคาดเดา ลมหายใจของเขาอุ่นแต่หนักราวกับพ่นความกลัวออกมาทุกครั้งที่สูดเข้าออก หมอเปิดซองเล็กๆที่ติดมากับแฟ้มเอกสาร ภายในมีหลอดแก้วใสที่บรรจุของเหลวสีใสอมฟ้า มันสะท้อนแสงไฟสลัวๆบนเพดานจนเกิดประกายวูบวาบ อาคินเพียงมองก็รู้สึกขนลุกไหลจากต้นคอลงไปถึงแผ่นหลัง นี่คือสิ่งที่ยังไม่เคยเปิดเผยให้สาธารณชนทราบ หมอพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วแต่ชัด เป็นเซรุ่มทดลองที่ใช้ในโครงการลับของหลายปีที่แล้ว อาคินนิ่งงัน ดวงตาของเขาสั่นเล็กน้อยเมื่อความทรงจำเก่าค่อยๆเลื่อนกลับมา เขาจำห้องแลบที่เต็มไปด้วยกลิ่นเคมีแสบจมูก จำแสงไฟสีขาวที่จ้าเกินไปจนต้องหลับตา จำความรู้สึกหนาวว่าผนะของเหลวบางอย่างไหลเข้าสู่เส้นเลือด เขาไม่เคยรู้ว่ามีอะไรในนั้น เขาเพียงต้องการรักษาร่างกายให้แข็งแรงเพื่อคุมบริษัท แต่เขาไม่เคยคาดคิดว่าการตัดสินใจครั้งนั้น จะส่งผลถึงเด็กสามคนที่กำลังเติบโตอยู่ในท้องของเด็กสาวที่ยืนข้างเขาในตอนนี้ มินตราก้าวเข้ามาใกล้เขาอีกนิด มือของเธอสั่นจนเห็นได้ชัด เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะดังออกมานอกหน้าอก เธอเอ่ยถามด้วยเสียงเบาราวกระซิบ แล้วเด็กของฉันจะเป็นอะไรหรือเปล่า หมอหลุบตาลงราวกับลังเล แล้วเงยหน้าขึ้นอย่างหนักใจ เรายังไม่สามารถสรุปได้แต่ทั้งสามคนมีการพัฒนาเร็วผิดปกติ และมีลักษณะทางชีวภาพบางอย่างที่ไม่เคยพบในทารกทั่วไป อาคินรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน อากาศรอบตัวดูบางลง กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อที่เดิมทำให้เขาเวียนหัว ตอนนี้กลับเหมือนกำลังบาดลึกเข้าไปในความทรงจำที่เขาพยายามจะลืม หมอวางเอกสารอีกชุดลงบนโต๊ะ เอกสารนั้นมีกราฟเส้นสีแดงที่พุ่งสูงผิดปกติ และมีชุดข้อมูลที่อ่านแล้วเหมือนเป็นปริศนามากกว่าคำอธิบาย อาคินคุณต้องทำใจยอมรับว่าเรื่องนี้อาจไม่ใช่เพียงความบังเอิญ หมอเอ่ยเสียงเข้ม เด็กทั้งสามอาจเป็นผลลัพธ์ที่โลกภายนอกไม่ควรรับรู้ มินตราเผลอถอยหลังหนึ่งก้าว เธอหอบหายใจรัวราวกับร่างกายพยายามต่อต้านความจริงที่กำลังกดทับ เธอกุมท้องแน่นขึ้นเมื่อความรู้สึกแปลกประหลาดเริ่มแล่นผ่านผิวหนัง เหมือนบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวในครรภ์มากกว่าปกติ อาคินรีบประคองเธอไว้ ความอุ่นจากมือของเธอไหลเข้าสู่ฝ่ามือเขา แต่ในความอุ่นนั้นมีแรงสั่นรุนแรงอย่างที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อน ราวกับเด็กในครรภ์กำลังตอบสนองต่อสถานการณ์อย่างมีสติ หมอมองทั้งคู่ด้วยสีหน้าหนักใจที่สุดเท่าที่เขาเคยแสดงออก ก่อนกล่าวช้าๆถ้าการเปลี่ยนแปลงยังดำเนินต่อไปแบบนี้ อาจมีบางอย่างเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราคิด อาคินเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยคำถามนับร้อย และความกลัวที่เริ่มกัดกินหัวใจอย่างช้าๆหมอหมายความว่าอย่างไรเขาถามเสียงต่ำ หมอสูดลมหายใจลึก ก่อนตอบด้วยคำที่เหมือนพายุลูกใหญ่กำลังพัดเข้าใส่ทุกคน ความจริงที่แท้จริงของเด็กทั้งสาม อาจเผยตัวเร็วมากกว่าที่เราคาดการไว้ และเมื่อถึงตอนนั้น เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้ คำพูดนั้น ทำให้ความเงียบยิ่งหนัก จนทั้งโถงเหมือนเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น และนั่น คือเพียงจุดเริ่มต้นของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ความเงียบในโถงโรงพยาบาลกลายเป็นเหมือนกำแพงหนา ที่กดทับทุกลมหายใจของทั้งสามคนอย่างช้าและแน่น อาคินรู้สึกได้ถึงแรงสั่นเบาๆจากมือของมินตรา แรงสั่นที่ไม่ใช่เพียงความกลัวของเธอ แต่เหมือนกำลังส่งสัญญาณบางอย่างจากภายในครรภ์ เสียงเครื่องวัดชีพจรจากห้องถัดไปดังติ๊ดๆจังหวะเสียงนั้นตรงกับแรงขยับที่พุ่งขึ้นจากหน้าท้องของมินตราอย่างประหลาด เหมือนทารกทั้งสามกำลังตอบรับบางสิ่ง หรือกำลังรู้ตัวมากกว่าที่ทารกในครรภ์ควรจะรู้ หมอจับชีพจรที่ข้อมือของมินตรา คิ้วของเขาขมวดแน่นขึ้นเรื่อยๆมือของเขาเย็นจนสัมผัสนั้นทำให้มินตรารู้สึกสะท้าน เธอหอบหายใจแรงขึ้นเมื่อจู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีแรงดันจากภายใน ไม่ใช่เจ็บแต่เป็นเหมือนมีพลังบางอย่างผลักออกมา อาคินประคองเธอไว้แน่น ความอุ่นจากร่างของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังจับอะไรที่เปราะบางและสำคัญที่สุดในชีวิต แต่ในความอุ่นนั้นยังมีแรงเต้นที่ดังรุนแรงจนเขารู้สึกได้ชัด แรงเต้นที่ไม่ใช่จังหวะหัวใจของมินตรา และไม่ใช่ของเขา แต่เป็นของพวกเขา หมอรีบหันกลับไปหยิบแท็บเล็ตตรวจพิเศษ หน้าจอแสดงคลื่นพลังงานประหลาดที่ไม่ควรปรากฏขึ้นจากทารกในครรภ์ คลื่นสีฟ้าที่พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆจนแทบทะลุกราฟ หมอพึมพำเสียงสั่น ไม่น่าเป็นไปได้ตัวเลขนี้มันสูงเกินกว่ามนุษย์ปกติจะมีได้ อาคินมองกราฟสีฟ้าที่เต้นแรงราวกับมีชีวิต ดวงตาเขาเย็นวาบ เหมือนความทรงจำบางอย่างที่เขาพยายามฝังลึกเริ่มค่อยๆไหลย้อนกลับมา ภาพในห้องทดลองอุปกรณ์แปลกประหลาด เสียงของชายลึกลับที่เคยบอกเขาว่า ผลลัพธ์อาจใช้เวลาหลายปีแต่เมื่อมันเกิดขึ้นคุณจะเข้าใจทุกอย่าง มินตราบีบมือเขาแน่นขึ้น น้ำเสียงของเธอสั่นแต่หนักแน่น คุณอาคินฉันกลัวฉันรู้สึกเหมือนเด็กในท้องกำลังพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง คำพูดนั้นทำให้อาคินขนลุกวูบ เพราะในเสี้ยววินาทีเดียวกัน เขาเองก็รู้สึกได้ถึงแรงสั่นที่ส่งผ่านจากมินตราเข้าสู่ฝ่ามือของเขา แรงสั่นที่เหมือนการสื่อสาร หมอถอนหายใจลึก ก่อนพูดในสิ่งที่ใครก็ไม่อยากได้ยิน ถ้าพลังงานยังเพิ่มขึ้นในอัตรานี้ เราไม่สามารถสรุปได้ว่าเด็กทั้งสามจะปลอดภัย และเราก็ไม่สามารถรับรองได้ว่า สภาพแวดล้อมรอบๆพวกเขาจะปลอดภัยด้วย อาคินเงียบงัน ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังจะเผชิญความจริง ที่ใหญ่กว่าตัวเขา ใหญ่กว่าบริษัทของเขา และอาจใหญ่กว่าความเป็นมนุษย์เอง มินตราเริ่มตัวสั่นแรงขึ้น เธอก้มลงมองท้องของตนเอง ดวงตาเต็มไปด้วยทั้งความกลัวและความผูกพันที่ลึกซึ้งกับชีวิตเล็กๆในนั้น พวกเขาไม่ได้อยากทำร้ายใครใช่ไหมคะ เธอถามด้วยเสียงแผ่วเหมือนกำลังภาวนา หมอไม่ตอบทันที เขาสบตาอาคิน สายตาที่เต็มไปด้วยความหนักใจลึกที่สุด ราวกับกำลังมอบชะตากรรมทั้งหมดไว้ในมือของชายคนนี้ และก่อนที่หมอจะอธิบายเพิ่มอีกคำเดียว เสียงคลื่นสีฟ้าจากหน้าจอก็ดังขึ้นอย่างผิดปกติ กราฟพุ่งสูงจนแทบทะลุเฟรม ไฟบนหน้าจอกระพริบถี่รัว เหมือนมีบางอย่างภายในครรภ์กำลังตื่น ทั้งสามคนหันมองหน้ากันพร้อมกัน หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด แล้วเสียงบางอย่าง ที่ไม่มีทางมาจากทารกทั่วไป ดังขึ้นภายในห้องอย่างแผ่วเบา เหมือนกระซิบ เหมือนเรียก เหมือนกำลังสื่อสารโดยตรง และทั้งหมดก็หยุดนิ่งในวินาทีนั้น ไม่รู้ว่าจะต้องรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปอย่างไร เพราะนี่ อาจไม่ใช่เพียงการตั้งครรภ์ธรรมดาอีกต่อไป เสียงกระซิบประหลาดที่ดังขึ้น ทำให้ทั้งร่างของมินตราชาวาบเหมือนถูกลมเย็นพัดทะลุผิวหนัง เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ ใบหน้าซีดเผือดแต่ดวงตาเบิกกว้างราวกับเพิ่งเห็นบางสิ่งที่คนอื่นไม่อาจเห็น อาคินก้มลงมองเธอ หัวใจเหมือนถูกมือมองไม่เห็นบีบไว้แน่น เพราะในเสี้ยววินาทีที่เสียงนั้นดังขึ้น เขาเองก็ได้ยิน แต่ไม่ใช่ด้วยหู มันเป็นเหมือนเสียงที่ดังในหัว เสียงที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นปะปนกับพลังที่อธิบายไม่ได้ หมอถอยหลังหนึ่งก้าว มือทั้งสองข้างสั่นจนเขาต้องกำมันไว้แน่น เป็นไปไม่ได้การสื่อสารแบบนี้มันเหนือกว่าพัฒนาการของทานกับปกติมากเกินไป จู่ๆหน้าท้องของมินตราก็ขยับแรง แรงกว่าเด็กในครรภ์ทั่วไป เป็นการขยับที่เป็นจังหวะ เหมือนมีรูปแบบ เหมือนกำลังเคาะสัญญาณบางอย่าง มินตราตาเบิกกว้าง น้ำเสียงสั่นเครือ พวกเขาต้องการบอกอะไรบางอย่างค่ะ อาคินยื่นมือแตะท้องของเธอ และทันทีที่ฝ่ามือสัมผัสลงไป เขารู้สึกบางอย่างเหมือนกระแสไฟอ่อนๆไหลผ่าน ไม่เจ็บ แต่คม ไม่รุนแรง แต่ลึกจนหัวใจสะดุ้ง ความทรงจำเก่าที่เขาเคยพยายามลืม กลับผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน ภาพชายคนหนึ่งสวมเสื้อกาวในห้องทดลองลับ พูดกับเขาด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ถ้าการทดลองสำเร็จ มันจะไม่ใช่แค่การสร้างชีวิตแต่จะเป็นการสร้างอนาคตของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ เขาเคยคิดว่าคำพูดนั้นบ้าเกินไป ไม่ได้ใส่ใจ เพราะตอนนั้นเขาเพียงหวังรักษาร่างกาย ไม่เคยรู้เลยว่าผลที่ตามมา จะใหญ่โตจนถึงขั้นนี้ มินตราเริ่มหายใจไม่เป็นจังหวะ เธอเอามือจับแขนของอาคินแน่นจนเล็บจิกลงในผิว ฉันรู้สึกเหมือนเหมือนเด็กทั้งสามกำลังกลัวค่ะ พวกเขากำลังขอให้ช่วยหรือไม่ก็เตือนอะไรบางอย่าง หมอยื่นมือมาดูค่าบนหน้าจออีกครั้ง สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นความตกใจขั้นสุด ค่าพลังงานเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกนาที ถ้ามันทะลุระดับนี้ไปอีก ระบบในร่างกายแม่อาจรับไม่ไหว อาคินหันขวับไปทางหมอ ดวงตาเขาดุดันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงของเขาหนักจนทำให้ห้องทั้งห้องสั่นไหว แล้วเราต้องทำอย่างไร หมอเม้มปากแน่น ราวกับกำลังต่อสู้กับความจริงที่ไม่ควรพูดออกมา ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงลึกและสั่น ความจริงคือไม่เคยมีใครรองรับพลังงานประเภทนี้ได้ ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่ระบบชีวภาพทั่วไป ฉันไม่แน่ใจว่าแม่หรือทารกจะทนได้นานแค่ไหน มินตราหน้าซีดลง เธอก้มลงแตะท้องตัวเองเบาๆ ราวกับกำลังปลอบเด็กๆในครรภ์ ทำไม ทำไมถึงเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมพวกเขาต้องเป็นแบบนี้ อาคินคุกเข่าลง จับมือเธอไว้ด้วยทั้งสองมือ เขาไม่เคยรู้สึกอ่อนแอเท่านี้มาก่อน แต่ในความกลัวนั้น ก็มีความมุ่งมั่นบางอย่างก่อตัวขึ้น เพราะฉัน เขากัดฟัน เสียงต่ำจนแทบเป็นกระซิบ ฉันคือคนที่ทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้น มินตราเงยหน้าขึ้นมองเขาช้าๆ น้ำตาคลอในดวงตา แต่ยังมีคำถามหนึ่งที่เธอไม่กล้าถามออกมา หมอยืนเงียบ ราวกับกำลังรอให้อาคินเปิดเผยความจริงที่เขาปิดไว้มานาน และก่อนที่ใครจะได้พูดอะไรต่อ กราฟบนหน้าจอก็พุ่งขึ้นอีกครั้ง สว่างจ้าจนเหมือนหลอดไฟระเบิด แรงสั่นสะเทือนเบาๆแล่นผ่านพื้น เหมือนคลื่นพลังงานกำลังกระจายตัวออกจากร่างของมินตรา ไฟบนเพดานกระพริบถี่ เครื่องมือแพทย์ส่งเสียงเตือนรัวไม่หยุด อาคินรีบประคองเธอไว้ มินตรากัดฟันแน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม พวกเขาพวกเขากำลังจะบอกอะไรบางอย่างอีกแล้วค่ะ เสียงในห้องเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แผ่วเบา สั่นลึก และคล้ายเสียงของเด็กหลายคนซ้อนกัน แต่คำที่สื่อออกมา กลับฟังชัดเจนจนทั้งห้องเยือกเย็นไปพร้อมกัน เสียงนั้นกระซิบว่า อันตรายมาแล้ว และหลังจากนั้น ทุกอย่างก็หยุดนิ่งเหมือนโลกทั้งใบกำลังกลั้นหายใจ รอสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปความเงียบหลังเสียงกระซิบสุดท้าย ทำให้ทั้งห้องเหมือนหยุดหมุนไปชั่วขณะ อาคินประคองมินตราไว้แน่น รับรู้ถึงแรงสั่นที่ค่อยๆเบาบางลง ราวกับทารกทั้งสามกำลังผ่อนแรง หลังจากสื่อสารสิ่งสำคัญที่สุดออกมาแล้ว หมอก้าวเข้ามาตรวจอาการอีกครั้ง สีหน้าที่เครียดจัดเมื่อครู่ เริ่มผ่อนลงเล็กน้อยเมื่อเห็นค่าบนหน้าจอกลับเข้าสู่ระดับปกติ แต่แววตาเขายังคงเต็มไปด้วยความกังวล เพราะไม่มีอะไรยืนยันได้เลยว่าคลื่นพลังงานนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีก ตอนนี้อาการของแม่และเด็กคงที่แล้ว หมอเอ่ยช้าๆ แต่เราจำเป็นต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น มินตราหายใจลึก แม้ยังอ่อนแรงแต่แววตาเธอสงบกว่าเดิม หลายชั่วโมงแห่งความหวาดกลัว ทำให้เธอเริ่มเรียนรู้ว่าชีวิตเล็กๆในครรภ์ ไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร พวกเขาเพียงต้องการสื่อสาร ในแบบที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจ อาคินนั่งลงข้างเตียง มือของเขาวางทาบบนท้องของมินตรา สัมผัสที่ครั้งหนึ่งเคยทำให้เขากลัว กลับกลายเป็นสัมผัสที่ทำให้หัวใจอุ่นขึ้นอย่างประหลาด ราวกับความจริงทั้งหมดที่เขาปิดซ่อน กำลังเรียกร้องให้เขาเผชิญหน้าเสียที ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ เขาพูดด้วยเสียงหนักแน่น ฉันจะไม่ให้เธอและเด็กๆต้องเผชิญมันเพียงลำพังอีกแล้ว มินตรามองเขานิ่ง ในดวงตาเธอมีความไม่แน่ใจซ่อนอยู่ แต่ก็มีความไว้วางใจที่ค่อยๆเติบโตขึ้น เธอรับรู้ได้ว่าเขากำลังแบกบางสิ่งไว้บนบ่า บางสิ่งที่อาจพลิกชะตาของทุกคนที่เกี่ยวข้อง หมอแนะนำให้เธอพัก ก่อนจะเดินออกจากห้องอย่างเงียบงัน ปล่อยให้ทั้งสองอยู่กันตามลำพัง ในห้องที่ยังคงอบอวลด้วยความตึงเครียดเบาบาง เหมือนพายุที่สงบลงชั่วคราว แต่ยังไม่จากไปจริงๆ อาคินลุกขึ้น เดินไปปิดไฟบางดวงจนห้องสว่างเพียงพอให้เธอพักได้ แต่ไม่สว่างจนทำให้รู้สึกอึดอัด เขานั่งลงข้างเตียงอีกครั้ง กุมมือเธอไว้ ปล่อยให้เวลาไหลผ่านอย่างช้าๆเสียงเครื่องวัดจังหวะชีพจรดังสม่ำเสมอ จังหวะที่ทำให้หัวใจของทั้งคู่เริ่มสงบลงทีละน้อย แต่ท่ามกลางความสงบนี้ อาคินกลับรู้ดีว่า เสียงกระซิบก่อนหน้านั้น ไม่ใช่คำเตือนที่ควรมองข้าม มินตราค่อยๆหลับตา ก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วเบา คุณอาคิน เด็กๆจะปลอดภัยใช่ไหมคะ อาคินมองท้องของเธอที่นิ่งสงบ ราวกับทารกทั้งสามก็กำลังตั้งใจฟังคำตอบของเขา เขาหายใจเข้าลึก รวบรวมทั้งความกลัวและความตั้งใจที่มีทั้งหมด ถ้าฉันต้องปกป้องพวกเขาจากทั้งโลก ฉันก็จะทำ คำตอบนั้นทำให้มินตรายิ้มอ่อนๆ ก่อนที่เปลือกตาจะปิดสนิท ปล่อยให้ร่างกายพักจากความวุ่นวายทั้งวัน อาคินนั่งเฝ้าอยู่ข้างเธอ สายตาเขามองออกไปยังหน้าต่าง ที่แสงยามเย็นค่อยๆจางหายไปจากท้องฟ้า และในความมืดที่คืบคลานเข้ามา เขารู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้า จะยิ่งซับซ้อนและอันตรายมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคำเตือนที่เด็กทั้งสามสื่อออกมา ไม่ใช่เพียงเรื่องของมินตรา ไม่ใช่เพียงเรื่องของเขา แต่เป็นสัญญาณของบางสิ่ง ที่ใหญ่เกินจะคาดเดาได้ และตอนนี้ มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น